โอ้โห วิวรอบเมืองเลยครับ ฟ้าเป็นน้ำเลยเฮ้ย ฝนจะตกแฮะกะ อันนี้ยังดีนะหนทางมันยัง ถนนราบรื่นอยู่แต่เราบอกว่า เข้าจากนี้ไปแหมมันจะเป็นอย่างไรนะหนทางนะ โอ้ทางขึ้นเริ่มโค้งแล้วเฮ้ย จากนี้ต้นหน้านี่ซ้ำโค้งนักโค้งแบบ จะเป็นวงกลมเลยอะ นะตอนนี้เขา
วัดเขานี่นะ
อ้าวมีป้าย
อ๋อแจ้งพูดโฆษณา
ตางรถไฟด้วยวะหมายความว่าใดนี่ รถไฟอย่ามาวิ่งเส้นเพ
รถไฟมันโค้งโค้งบ้านโค้งยัง
ไม่ฮู้สิ
อันนี้คืออย่างร้านกาแฟ
ในสวนรถไฟ
มีรถไฟด้วย <laughs> มีรถไฟแต่
สวนรถไฟ
มันเป็นสวนอันนี้บ่ได้สวนแบบเปิ้นจะแสดงบ่ได้
เขานึกว่าตางรถไฟ ลืมเปิดป้ายอย่างอันนี้
ก็บ่ถือว่าลำบากนะ ทางมา บ่ได้ลำบากเลยถนนดีอยู่กว้างขวางแล้วก็ บ่เป็นหลุมเป็นบ่อหนทางถือว่า แต่มันโค้งเนอะโอ้โหพุ่นเอามีบนพุ่น โอ้หาเลยหาเลย
ไปทางนี้นะ
โอ้มีบนดอยพุ่นมีบนดอยพุ่น มีบนปราสาทมีบนดอยพุ่นแต่ในกล้องมันน่าจะหันหรอก เขาน่าจะไปหาจุดที่ สำหรับถ่ายรูปปราสาทจากทางลุ่มขึ้นไปก่อนดีกว่า ทางแคบแล้วเนอะเริ่มเข้ามาชุมชนนี่เริ่มทางแคบแล้ว จุดหมายของเราอยู่บนดอยบนนะครับ มองในกล้องนี่อาจจะบ่ค่อยเห็นแต่ไหนหน่อยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนโลหะปราสาทแห่งที่2ของประเทศไทยแล้วก็เป็นอันดับ4ของโลกนะครับผมเดินทางมาถึงสถานที่กันเรียบร้อยวัดอรัญญวาสหรือวัดบ้านปง อยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ ถ้าอยากมาก็บ่ยากครับจำชื่อวัดไว้ก็คือวัดอรัญญวาสตำบลอะไรอย่างมะฮู้อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วจับ GPS มาเลย บ่ต้องอธิบายแล้วสมัยนี้มันง่ายเนาะพิมพ์แค่วัดบ้านปง วัดอรัญญวาสนะครับแล้วก็จับ GPS มาเลยอำเภอหางดงนะครับเดี๋ยว รู้สึกว่าเราจะต้องไป ซื้อตั๋วก่อนเนื่องจาก เปิ้นบ่ได้อนุญาตให้เอารถขึ้นไปนะ ไม่อนุญาตให้เอารถส่วนตัวขึ้นไปนะครับเราต้อง ซื้อตั๋วแล้วก็จะมีรถรับส่งของ ทางวัดนะครับ ขึ้นไปส่งเนื่องจากมันเป็นทางชันนะครับ อาจจะง่ายต่อการเกิดอุบัติเหตุได้นะ
ฮะ เข้าห้องน้ำนะ
อันนี้เป็นศาลากลางน้ำครับ อยู่ในบริเวณวัดนะครับผม เป็นไม่แน่ใจว่าเป็น กุฏิหรือว่าเป็นศาลาอย่าง แต่มันอยู่กลางน้ำนะ นี่นะครับ น่าจะเป็นศาลา ก็เดี๋ยวรอคนก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปซื้อตั๋วในการ เดินทางขึ้นไปในนี่ก็ในวัดก็มีสิ่งปลูกสร้างดีสวยๆงามๆหลายที่นะแต่ว่าไล่เก็บดีกว่าเพราะว่าเราจะต้องขึ้นไปดูบนปราสาทก่อนนะครับเพราะว่าปราสาทนี่เป็นจุดเด่นจุดไฮไลท์เลยเป็นโลหะปราสาทนะครับ ต้องรอคนก่อน ตอนแรกเขาเข้ามานะคิดว่าเปิ้นมีงานเพราะคนเยอะมากนะครับที่ไหนได้เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะครับเยอะมากๆอันนี้เป็นศาลาพระศิวลีนะครับ มีองค์พระศิวลีอยู่นี่น่าจะเป็นวิหารหรือว่า โบสถ์น่าจะเป็นวิหารเพราะว่า โบสถ์นี่ทางภาคเหนือเปิ้นมาเพิ่งไม่ยิงขึ้นนะครับ ขึ้นได้เฉพาะผู้ชายแต่นี่เห็นไม่ยิงขึ้นน่าจะเป็น วิหารเนาะ ขึ้นไปเหรอ
ตามนี่ก่อนแล้ว
ไปกราบพระก่อนเนาะ ส่วน อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์โบสถ์น่าจะมีนี่ แล้วก็อันพุ้นก็เป็นศาลา
หน้าไอ้น้องนั่นลอยมาเลย
ศิลปะคล้ายๆอะไรอย่างก็ คล้ายๆล้านนา นะ แล้วก็โบสถ์อยู่ตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปกราบพระกันก่อนครับ วิหารหลังนี้นะครับเลยครับ ออดตอดกระทัดรัด ศิลปะล้านนาเต็มๆครับชัดเจนมากว่า สามใบเลย
นานนานนานว่าแล้ว
เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องขึ้นรถ เพื่อเดินทางเป็นรถของวัดนะครับ
มันสูงเนาะ
ชัน แคบชัน
น้องคิดว่า
แต่เขามีวอหากันอยู่
คิดว่าจะเหมือนว่าที่ลำปางเนาะ ที่ลำปางสูงสูง เออ เขาขึ้นด้วยกันแล้วเนาะ เออ
สัมผัสแรกครับ อลังการขนาดเลย ปราสาทโลหะนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ทูบอ๋อทูบเมื่อกี้ว่าเนาะทูบคนละสีกันเนาะ มันโดนน้ำอะไรอย่างนั้นนะ แช่นะ อันนี้เป็นตั้งขึ้นนะครับหลังจากที่เราไปจุดธูปเทียน บูชาพระธาตุเจดีย์เรียบร้อยก็ สามารถขึ้นตั้งขึ้นนี้เพื่อเข้าไปชม ในโลหะปราสาทได้นะครับผมตรงนี้นะครับไปลุยกันต่อเลยครับ ไปทางใดเนี่ย เราจะดูจะลุ่มก่อนกะว่าอย่างไร
จะอยู่นี่ก่อนกันแล้วก็ขึ้นไป
ดูชั้นลุ่มก่อน อันนี้เป็นชั้นล่างที่เรานี่ที่เราเข้านี่มันจะเป็นตั้งหลังนะครับ นี่นะ อ๋อนี่น่าจะเป็นทางจงกรมหรือเปล่า
แล้วขึ้นบนละอันอ่ะ
ตรงนี้เป็นทางจงกรมนะครับใช้สำหรับ เดินจงกรมนะครับ อันนี้จะเป็นฐานล่างนะครับผม เดี๋ยวเราก็สามารถ เข้าไปชมได้นะครับ นี่นะ อันนี้เดินจากข้างหลังเพื่อจะทะลุไปข้างหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นองค์พระธาตุนะครับนี่นะ พระธาตุเจดีย์ซึ่งอยู่ในอาคารนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเดินทะลุไปดู ด้านหน้า นี่นะครับ นี่เป็นด้านหน้าซึ่ง ก็จะมีระฆัง ให้ตีกันแล้วก็ด้านนอกก็จะมีจุดชมวิวนะครับ จะสามารถเห็นวิว เป็นหมู่บ้านด้านล่างได้เนาะ เดี๋ยวไปดูเห็นก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ลงมาดูด้านล่างกัน คนถ่ายรูปอยู่ ลบเพื่อเพิ่มกัน นี่นะครับ ความจริงมันสามารถขึ้น ได้สองแบบนะครับคือเราสามารถเดินขึ้นบันไดนี้มาได้นะ ซึ่งมีประมาณ900กว่าขั้นนะครับแต่ว่า เราเลือกที่จะขึ้นรถมานะ นี่นะครับด้านบนปราสาท นี่นะครับ ปราสาทสวยงามมาก ส่วนฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูบันไดนะ นี่นะครับ นี่นะถ้าเราเดินบันไดขึ้นมาจะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปเอาดอกไม้ไปไหว้ก่อนเนาะ นี่เป็นด้านหน้าของปราสาทนะครับ ซึ่งเรา
พอแล้วนะ
ไหน
จ้า นี่
มันก็ไม่เป็นรองเท้าของที่นี่หรอก
คนนั้นเขาจะทอดให้
อันนี้เป็นด้านหน้าของปราสาทนะครับซึ่ง เราสามารถเอาดอกไม้มาสักการะ พระบรมสารีริกธาตุได้เนาะ ขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับ พอขึ้นมาบริเวณนี้เราจะสามารถหันกลับไป เพื่อชมวิวของทั้งเมืองได้นะครับ โอ้โหสุดยอด อันนี้เป็นด้านบนของ โลหะปราสาทนะครับผม ซึ่ง ด้านในก็จะมี พระธาตุเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้อย่างนี้นะครับ โอ้ประดับสวยงามมากเลยครับ ด้านบนก็จะประดับด้วยคล้ายๆ เป็นไฟดาวไลท์ที่เป็นลักษณะเหมือนดวงดาวนะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆไฟเหมือนดวงดาวจริงๆนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะขนาดเป็น วันธรรมดานะครับนี่นะ ไม่ใช่วันหยุดนะครับแต่ว่าคนเยอะมากๆเลย บริเวณด้านในปราสาทนี่สามารถเดินรอบได้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหงส์นะครับซึ่งทำจากโลหะนะครับ สวยมากๆเลย สองข้างประดับด้วยหงส์โลหะ โอ้โห วิวรอบเมืองเลยครับ อยู่ในหุบเขานะเนี่ยชุมชนนี้อยู่ในหุบเขา อันนี้มา มาเร็ว แมวสีเปื้อน แมวสีเปื้อน แมวสีเปื้อนแมวสีเปื้อน ครับผมเต็มอิ่มครบถ้วนสำหรับทริปนี้นะครับปามาแอวกันที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือวัดอรัญญวาสหรือว่าวัดบ้านปงนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็สามารถพิมพ์ไปใน Google Map ได้เลยก็คือวัดอรัญญวาสนะครับผม ก็เต็มอิ่มสมบูรณ์นะครับเป็นปราสาทโลหะ แห่งที่2ของประเทศนะครับแล้วก็เป็นแห่งแรกของล้านนาแล้วก็เป็น แห่งที่4ของโลกนะครับผมแห่งที่4ของโลก เต็มอิ่มครบถ้วนสมบูรณ์อิ่มบุญไปดำๆกันอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ไปดูกันว่าในคลิปหน้านี้เราจะพาไปที่ไหนแฮมนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย